ปีนี้เนี่ยเราใช้คำขวัญว่าจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคต ภาษาอังกฤษก็คือ Innovative Spirit Futuristic Vehicles เราใช้เวลาทั้งหมด 29 นาที พื้นที่เต็มหมดเลย สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือเราต้องหาไอ้วันที่เหมาะสมของการจัดงาน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอเราตั้งเป็นนโยบายขึ้นมาเนี่ยแล้วเราจัดในช่วงปลายเดือนพฤศจิกา แล้วก็ไปถึงประมาณกลางๆเดือนธันวาเนี่ยนะครับ เราแพลนล่วงหน้าได้เลยเราจะมี 12 วันของการจัดงาน ใน 12 วันเนี่ยจะมีวันเสาร์อาทิตย์อยู่ 2 ที เท่ากับเป็นวันหยุด 4 วันละ แล้วเราจะมีวันพ่อแห่งชาติ เราจะมีวันรัฐธรรมนูญวันที่ 5 กับวันที่ 10 ซึ่งเมื่อรวมเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็น 6 วันหยุด 6 วันทำงาน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราวางแผนล่วงหน้ามันจะต่างกันแต่ละปีก็คือไอ้ตัววันเนี่ยจะเริ่มเร็วขึ้นหรือว่าเริ่มช้าลงสิ้นสุดช้าลงอะไรเงี้ยเรื่องที่สองที่เราต้องคิดเนี่ยก็คือในปีที่จะถึงเนี่ย เราจะมีคำขวัญว่าอย่างไรสิ่งนี้เนี่ยเราคิดกันตั้งแต่เดือนตุลาคมของปีก่อนหน้านะครับอย่างตุลาปีนี้เนี่ยเราคิดไปถึงปี 68 69 นู่นแล้วเพื่อที่จะทำให้เรามีแนวคิด ที่เราจะเอาแนวคิดเนี่ยไปขายให้กับบริษัทที่จะออกงานแล้วก็ พยายามสร้างเสริมให้มันเป็นแนวคิดเดียวกัน เพื่อทำให้ไอ้แนวคิดเนี่ยมันกระจายไปสู่ผู้คนที่เข้ามาชมงานเนี่ยก็ทำให้เราลึกซึ้งกับไอ้สิ่งที่เรากำลังจะไปดูหรือจะไปซื้อรถในงานหรืออะไรก็ตามเอาล่ะคราวนี้มันก็มาถึงในช่วงเปิดตัวหน่อย เปิดตัวในที่นี้เนี่ยหลังจากที่เราจัดงานจบประมาณเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยเราก็จะมีแจกรางวัล แจกรางวัลก็คือรถต่างๆที่เราเป็นรางวัลเนี่ยก็จะมาจับฉลากว่าใครได้อะไรต่างๆเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวด้วย พอเราแจกรางวัลเสร็จแล้วก็บอกปีเนี่ยที่จะถึงเนี่ยเราจะใช้คำขวัญว่าอย่างนี้นะเอาละขั้นตอนต่อไปก็คือการจองพื้นที่พอเราขายพื้นที่หมดเนี่ยก็เตรียมตัวประมาณเดือนตุลาคม ตุลาเนี่ยเราก็จะมีการเหมือนมานับถอยหลังกันเราก็จะมีเชิญสื่อมวลชนมาเพื่อที่มาฟังบริษัทรถยนต์ที่เขาอาจจะอยากจะเล่าว่าในงานเนี่ยอีกเดือนกว่าเนี่ยมันจะมีอะไรมาแสดงบ้างอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละบริษัทเลยนะครับ พอเล่าเสร็จเนี่ยสื่อมวลชนก็จะค่อยๆกระจายข่าวคนดูเนี่ยก็จะเริ่มมีความรู้สึกสะสมนะครับว่า มันจะมีของดีให้ดูนะตรงนี้แล้วก็รอไปถึงวันพิธีเปิดคืองานของเราจัดอยู่ 12 วันพิธีเปิดเนี่ยจะเป็นวันต่างหากที่เราบวกเพิ่มเข้าไปเราจะจัดเพื่อสื่อมวลชนโดยเฉพาะและก็แขก VIP ซึ่งในวันนั้นเราอนุญาตให้ซื้อขายรถได้ด้วยพอถึงวันถัดไปวันรุ่งขึ้นเป็นวันเปิดงานของเราวันแรกเนี่ยวันนั้นเนี่ยยังต้องขายบัตรฟรีเนี่ยยังใช้ไม่ได้เพื่อนำเอารายได้ที่เราได้จากวันแรกเนี่ยเอาไปทำการกุศลตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นแล้วก็จากนั้น ทั้งหมดเลย12วันก็จะเป็นการจัดงานในนั้นมีวันหยุด6วันแล้วก็มีวันธรรมดา6วันก็ขายของกันสนุกเลย การจองพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะเป็นวันที่ตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าบริษัทต่างๆที่เราไปบอกเขาล่วงหน้าว่าเราจะมีพื้นที่อะไรบ้างเนี่ยในใจเขาก็ต้องมีละหนึ่งอยากได้อันนั้นถ้าไม่ได้เอาสองอะไรต่างๆเนี่ยแต่วันที่จะตื่นเต้นก็คือต้องมาชิงกันก่อน เพื่อให้เกิดความสะดวกเรียกว่าไม่ต้องทะเลาะกันนะครับเราจะมีช่วงเวลาประมาณเดือน4เดือน5เนี่ยเราจะไปขายงานผมก็จะเอาไอเดียของปีนี้ไปเล่าให้ลูกค้าฟังนะครับว่าเราคิดยังไงรถต่างๆที่ควรจะนำมาแสดงมีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะถามกลับไปว่าคุณคิดว่าคุณจะมาออกงานปีนี้เนี่ยคุณจะเอาอะไรมาแสดงนะครับ แล้วเรามีการให้คะแนนอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับว่าบริษัทไหนที่เขาเอารถต้นแบบซึ่งเป็นรถที่หายากมากอาจจะในโลกที่มี2คัน3คันเท่านั้นเองเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในโลกโอ้โหอันนี้ใหญ่โตมากเลยเราให้คะแนนสูงสุดเลย120คะแนน และคะแนนก็จะลดหลั่นไปเป็นการเปิดตัวรถใหม่เป็นการเปิดตัว108,900เนี่ยจะมีคะแนนบริษัทที่อยู่มันนานๆกับเราเนี่ยนะครับเราจะมีเหมือนคะแนนพิเศษให้ตรงนั้นก็เป็นคะแนนที่เขาได้เปรียบอยู่แล้วแต่ในที่สุดมันก็ต้องเอามารวมกับ รถอะไรที่เขาจะนำมาเปิดตัวด้วยพื้นที่ไหนที่มีคนต้องการมากกว่า1เจ้าเนี่ย ผมก็จะเอาคะแนนมาเปิด คนที่ได้คะแนนมากกว่าได้พื้นที่นั้นไปพื้นที่รถยนต์เนี่ย เราใช้เวลาทั้งหมด29นาทีพื้นที่เต็มหมดเลย 20,000 กว่าตารางเมตร 30,000 ตารางเมตรเต็มหมดเลย แล้วก็ตอนบ่ายก็มีขายพื้นที่ของมอเตอร์ไซค์ก็ใช้เวลานิดเดียวครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับหมดเหมือนกันปีนี้นะครับเล่าให้ฟังเลยก็ได้เราขยายพื้นที่เนี่ยจากเดิมเลยเราเริ่มต้นที่ประมาณฮอลล์เดียวฮอลล์หนึ่งที่เป็นเรื่องของรถยนต์ขยายขึ้นมาเป็น2ฮอลล์ปีที่แล้วเนี่ยเราขยายขึ้นมา2ฮอลล์เต็มเลยนะครับปีนี้เราเพิ่มพื้นที่ขึ้นมาที่ฮอลล์3ด้วยเราเพิ่มมาอีก4พื้นที่แต่ปรากฏว่าคนที่มาลงทะเบียนจองเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก7เจ้าเป็นเรื่องลำบากทีเดียวเราก็ต้องยกบางอย่างที่เรามีแสดงอยู่ในฮอลล์เนี่ยออกไปไว้ข้างนอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยสมาคมรถโบราณของเรานี่โดนรายแรกเลยปีนี้ต้องย้ายออกไปอยู่ข้างนอกพื้นที่เรือพื้นที่เครื่องบินเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเคยอยู่ที่ฮอลล์3เนี่ยก็อาจจะถูกย้ายออกมาอยู่ข้างนอกเหมือนกัน ปีนี้เนี่ยเราคิดถึงเรื่องยานยนต์อนาคตนะครับเราใช้คำขวัญว่าจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมยานยนต์ล้ำอนาคตภาษาอังกฤษก็คือ Innovative Spirit Futuristic Vehicles เนี่ยเป็นคำขวัญที่เราคิดขึ้นมาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะครับยานยนต์ล้ำอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอะไรบริษัทนี้คิดยังไงบริษัทนั้นคิดยังไง จะได้มาเห็นกันในงานด้วยบริษัทไหนต้องการเป็นความลับเราจะไม่เปิดเผย แต่บริษัทไหนบอกว่าคุณช่วยพูดนี่หน่อยได้ไหมเหมือนเปิดเล็กเปิดน้อยอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามที่จะทำอย่างที่เขาอยากได้และสิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยๆเกิดไปเรื่อย จนกระทั่งถึงเดือน10โดยประมาณเนี่ยเราก็จะเริ่มนับถอยหลังปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณ40นิดหน่อย41 42เจ้าแต่ปีนี้เนี่ยอาจจะถึง50เจ้าเลย สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าเขาอยากเปิดตัวในเดือนตุลาเนี่ยเขาก็มาพูดได้ แล้วก็มันเหลืออีกเดือนเศษๆก็ถึงงาน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ติดตามกันได้ต่อไปครับ